บทที่ 225 พรสวรรค์ที่ถูกปลุกตอนที่ 3 มนุษย์และสัตว์ร้ายอยู่ในทางตันเป็นเวลา1 นาที จิตสำนึกของนิ่ง SHI ค่อยๆเบลอและความแข็งแกร่งในมือของเขาก็อ่อนแอลงเรื่อยๆเขาอยู่ในสภาวะกึ่งหมดสติแล้วแต่มือของเขายังคงจับด้ามและหมุนโดยไม่รู้ตัว ในที่สุดกวางเอลสามเขาก็หยุดเคลื่อนไหวและร่างอันมหึมาของมันก็ล้มลงกับพื้นหนิงซีก็ปล่อยมือของเขาเช่นกันขณะที่กวางเอลล้มร่างของเขาก็เลื่อนลงมาจากเขาสีดำกลิ้งไป2-3 ครั้งและนอนหงายบนพื้น มีรูขนาดเท่าชามอยู่ที่หน้าอกของเขาและเลือดก็เปื้อนพื้นข้างใต้เขา จิตสำนึกของนิ่ง SHI อยู่ในภาวะโกลาหลเมื่อดูเหมือนเขาจะได้ยินการแจ้งเตือนของระบบ ค่าสิ่งมีชีวิตที่มีกัมมันตภาพรังสีระดับ1กวางเขา3เขาได้รับคะแนนประสบการณ์ 2,000 คะแนน อาชีพคนขายเนื้อได้รับการอัปเกรดเป็นระดับ 12 เศษ0ส่วน10,000 ร่างกายบวก1แต้มทักษะบวก1แต้มศักยภาพบวก1ได้รับความดื้อรั้นโดยธรรมชาติสีน้ำเงิน ค่าสิ่งมีชีวิตที่มีกัมมันตภาพรังสีระดับ1กวางเขา3เขาได้รับคะแนนประสบการณ์ 2,000 คะแนน ตรวจพบว่า host หมดสติตอนนี้ระบบจะช่วยในการแฮกเทคนิคทางชีวเคมีระดับ3จะถูกนำมาใช้โดยอัตโนมัติเพื่อสลายตัวของกวาง3เขา สลายตัวสำเร็จได้รับเนื้อเยลลี่ระดับ1จำนวน12ปอนด์เขาสีดำของกวาง3เขา1ตัวและส่วนหนึ่งของเนื้อกวาง3เขา1ส่วน การสลายตัวสำเร็จอีกครั้งได้รับเนื้อเยลลี่ระดับ1จำนวน11ปอนด์เขาดำของกวาง3เขา1เขาและแก่นของเนื้อกวาง3เขา1ส่วน ระบบเกมจะสลายร่างของกวาง2ตัวโดยอัตโนมัติและได้รับแก่นเนื้อ2ชิ้น อวตารของเกมเปิดปากของเขาและกินแก่นเนื้อทั้ง2ชิ้น บริโภคแก่นเนื้อ2ส่วนร่างกายฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บอย่างรวดเร็วร่างกายบวก 0.02 ที่บาดแผลบนหน้าอกของนิ่ง SHI เนื้อและเนื้อเยื่อเลือดใหม่มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง 5 นาทีต่อมาเมื่อบาดแผลบนหน้าอกของเขายังคงเป็นหลุมขนาดใหญ่หนิงซีก็ตื่นขึ้นมาเขาทนต่อความเจ็บปวดจับหน้าอกและเดินโซเซออกไปจากที่เกิดเหตุ ไม่นานหลังจากที่เขาจากไปสิ่งมีชีวิตที่มีกัมมันตภาพรังสีระดับ 2-3 ตัวหมาป่าตาสีเขียวก็ปรากฏตัวขึ้นพวกมันแทะชิ้นร่างของกวางเอลสามเขาที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้นอย่างสบายๆหนิงซีเดินออกจากป่าด้วยความยากลำบากเขาพบก้อนหินและพิงอยู่กับมันรอให้อาการบาดเจ็บหายดี หน้าอกของเขาเจ็บปวดชาและคันเนื้อและเลือดของเขาก็เติบโตอย่างช้าๆแต่มั่นคง หลังจากนั้นประมาณ2 ชั่วโมงเนื้อและเลือดใหม่ก็เต็มช่องในอกของเขาจนหมด อาการบาดเจ็บของเขาหายเป็นปกติแล้วหนิงซีถอนหายใจด้วยความโล่งอกการเผชิญหน้าครั้งนี้กระทันหันเกินไปเขาไม่คาดคิดว่าจะยังมีกวางเอลสามเขาอยู่ในความมืดรอบๆแอร์และมันเกือบจะถูกฆ่าตายด้วยการโจมตีอันน่าประหลาดใจนี้ แม้ว่ามันจะอันตรายมากแต่นิ่ง SHI ก็ไม่กลัวไม่ใช่เพราะว่าอวตารของเกมสามารถเกิดใหม่ได้หลังความตายแต่เป็นเพราะหนิงซีพบว่าเขาเริ่มชอบการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นแบบนี้ ในโลกแห่งโมเอ็นด้วยความช่วยเหลือจากระบบเกมการต่อสู้ของนิ่ง SHI จึงเป็นฝ่ายเดียวโดยไม่มีความเสี่ยงหรือพลิกผันใดๆจนกระทั่งถึงโลกขั้วโลกไทเทเนียมเมื่อระบบเกมถูกระงับโดยเจตจำนงของโลกหนิงซีได้สัมผัสกับความหลงใหลในการต่อสู้ระหว่างความเป็นและความตายอย่างแท้จริง มันเป็นกิจกรรมที่ทำให้อะดรีนาลีนของผู้คนพุ่งพล่าน เช่นเดียวกับกีฬาผาดโผนการต่อสู้ที่ดุเดือดอาจทำให้ติดได้ ด้วยความกระวนกระวายใจหนิงซือไม่ได้ตรวจสอบการแจ้งเตือนการอัปเกรดของระบบ ตอนนี้เมื่อเขาผ่อนคลายแล้วหนิงซีตรวจสอบและพบว่าหลังจากการอัปเกรด ร่างกายของเขาเพิ่มขึ้นเป็น 21 แต้มคะแนนศักยภาพของเขาสะสมเป็น 6 แต้มและ 1 แต้มทักษะไม่เพียงพอที่จะอัปเกรดเทคนิคทางชีวเคมีของเขา ดังนั้นเขาจึงเก็บไว้ในขณะนี้ สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดคือนิ่ง SHI ค้นพบว่าในที่สุดเขาก็ได้ปลุกความสามารถทางกายภาพของเขาขึ้นมาแล้ว ความดื้อรั้น สีน้ำเงิน ไม่ใช่แค่ร่างกายเท่านั้นที่เหนียวแน่น แต่ยังรวมถึงความตั้งใจด้วย เพิ่มการป้องกันของร่างกายและความต้านทานต่อ debuff เล็กน้อย และเพิ่มการตัดสินใจของความตั้งใจเล็กน้อย แม้จะอยู่ในสภาพได้รับบาดเจ็บทางร่างกาย เจตจำนงก็ยังสามารถรักษาสติและออกแรงส่วนหนึ่งของความแข็งแกร่งของร่างกายได้ หมายเหตุ การกัดกร่อนขององค์ประกอบรังสีเป็นหนึ่งในสถานะลบ นี่เป็นพรสวรรค์ที่ทรงพลังมาก การป้องกันการต่อต้านและความตั้งใจทางจิตวิญญาณได้รับการปรับปรุงทั้งหมด หนิงซือเชื่อว่าเมื่อความดื้อรั้นเพิ่มขึ้นถึงระดับสีม่วง ความต้านทานต่อองค์ประกอบรังสีของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก และเขาจะมีข้อได้เปรียบอย่างมากในการต่อสู้กับผู้คนที่มีกัมมันตภาพรังสี ตอนนี้นิ่ง SHI ได้เข้าใจแล้วว่าความสามารถพิเศษที่พัฒนาขึ้นในโลกไทเทเนียมโพเวิลด์นั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับความสามารถใน World of Moen ทั้งสองไม่ใช่ระบบพลังงานเดียวกัน และกฎของโลกก็แตกต่างกัน ไม่ว่าในกรณีใดทิศทางที่นิ่ง SHI เลือกนั้นถูกต้องแน่นอนมันง่ายยกว่าที่จะปลุกพรสวรรค์ของเขาในป่า หนิงซีได้รับพรสวรรค์หลังจากการต่อสู้ที่ใกล้จะตาย เมื่อคิดถึงสิ่งนี้เขาก็เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจเขายกมีดแล่เนื้อโลหะผสมขึ้นและเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ต่อไป ระบบเกมส่งการแจ้งเตือนให้เขา ร่างกายของ host เพิ่งฟื้นตัวและไม่อยู่ในสภาพที่ดีที่สุด ขอแนะนำให้เจ้าบ้านกินเนื้อเยลลี่ระดับหนึ่งและพักเป็นเวลา1 ชั่วโมงเพื่อปรับสภาพร่างกายของเขา คำเตือนอันอบอุ่น เนื่องจากการปราบปรามของไทเทเนียมโพเวิลระบบเกมจึงไม่สามารถใช้พลังแก่นแท้ของโลกได้มากเกินไป เมื่ออวตารตายความสามารถและคุณค่าทั้งหมดของอวตารจะกลับคืนสู่ค่าเริ่มต้นเมื่อฟื้นคืนชีพ โทษประหารชีวิตนั้นร้ายแรงมากโปรดระวัง การสร้างอวตารของเกมนั้นสร้างขึ้นจากจิตวิญญาณของนิ่ง SHI เป็นวัตถุดิบและอัดฉีดพลังต้นกำเนิดของโลก ในโลกเสาไทเทเนียมระบบเกมไม่สามารถใช้พลังสำคัญของโลกจากโลกดาวเสาร์ได้เป็นจำนวนมาก ดังนั้นค่าใช้จ่ายในการสร้างอวตารที่ตายแล้วจึงสูงมาก คะแนนสะสมทั้งหมดของเขาจะกลับมาเป็นศูนย์ สมบัติล้ำค่าที่สุดคือรากฐานของนิ่ง SHI หากสมบัติขั้นสูงสุดแข็งแกร่งกว่าความประสงค์ของไทเทเนียมโพเวิลนิ่ง SHI ก็สามารถบดขยี้มันได้เช่นเดียวกับที่เขาทำใน World of Moen เมื่อเห็นการแจ้งเตือนของระบบหนิงชีจึงระงับแรงกระตุ้นของเขาและกินเนื้อเยลลี่ระดับหนึ่งเข้าไป2-3คำเขาพิงหินและเตรียมพักผ่อน1 ชั่วโมงก่อนออกเดินทาง ในขณะนี้หางเปลวไฟยาวพาดผ่านท้องฟ้าโลหะผสมยักษ์ที่สูงกว่า 20 เมตรกำลังบินอย่างรวดเร็วบนท้องฟ้า ร่างกายของโลหะผสมยักษ์ส่องแสงสีฟ้า แม้ว่าร่างกายของมันจะใหญ่โตแต่ส่วนต่างๆของมันก็รวมเป็นหนึ่งเดียวโดยไม่มีความรู้สึกงุ่มง่ามแม้แต่น้อย บนมือขวาของยักษ์มีดาบขนาดใหญ่กว้าง 1 เมตรและยาวมากกว่า 5 เมตร ที่แขนซ้ายมีโล่สี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ ดวงตาของนิ่ง SHI เพ่งสมาธิหัวใจของเขาบีบรัดและแม้แต่การหายใจของเขาก็เบาลงโดยไม่ได้ตั้งใจ หุ่นยนต์โล่ดาบ นี่เป็นหนึ่งในสองกลไกระดับกลางเท่านั้นที่ครอบครัวฮิลดาเป็นเจ้าของ มันเป็นไพ่เด็ดของพวกเขาและเป็นอาวุธขั้นสูงสุดที่ครอบครัวใช้ในการปราบปรามเมืองดาบโล่ เกิดอะไรขึ้นในเมืองดาบโล่ จุดจุดจุดบทที่ 226 น้องชายอัจฉริยะ ตอนที่ 1 ก่อนหน้านี้นิ่ง SHI ได้ค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องและรู้สถานการณ์ของกลไกของตระกูลฮิลดา ตระกูลฮิลดามีโมเดลหุ่นยนต์ทั้งหมด 3 แบบ พวกเขาเป็นหุ่นยนต์เริ่มต้น 2 ตัว หุ่นยนต์ดาบผู้ยิ่งใหญ่และหุ่นยนต์โล่หนักอันหนึ่งมีไว้สำหรับการโจมตีในขณะที่อีกอันมีไว้สำหรับการป้องกัน ประเภทสุดท้ายคือหุ่นยนต์ระดับกลาง หุ่นยนต์โล่ดาบพวกเขาสามารถโจมตีและป้องกันได้และมีพลังมหาศาล ตามวิดีโอการต่อสู้ที่เก็บไว้ในเครือข่าย AI หุ่นยนต์โล่ดาบฟันดาบของมันออกไป ดาบขนาดใหญ่ถูกรวมเข้ากับพลังงานฮีเลียม และพลังที่ปล่อยออกมาสามารถทำลายภูเขาได้อย่างง่ายดาย เมืองดาบโล่ก็ได้รับการตั้งชื่อเช่นนี้เพราะกลไกของโล่ดาบ หลังจากการสู้รบระหว่างทั้งสองเมือง ทรัพยากรบนดาวต้นกำเนิดก็เกือบจะหมดลงแล้ว ในด้านหนึ่งการระเบิดได้ทำลายทรัพยากรแร่จำนวนมาก ส่งผลให้เกิดการขาดแคลนวัสดุและพลังงาน ในทางกลับกันเมื่อขุนนางหนีไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่นล่วงหน้า พวกเขาก็นำวัสดุพลังงานทั้งหมดที่ถูกขุดบนดาวเคราะห์ต้นทางติดตัวไปด้วย ดังที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ขนาดของแร่ฮีเลียมนั้นเกิดขึ้นตามธรรมชาติ เพื่อให้ได้แร่ฮีเลียมชิ้นใหญ่ วิธีเดียวคือปล่อยให้แร่ฮีเลียมเติบโตช้าๆตามเวลา นับตั้งแต่บิ๊กแบงผ่านไปเพียง 177 ปีมีเวลาไม่เพียงพอและเหมืองพลังงานฮีเลียมส่วนใหญ่ที่ขุดขึ้นมานั้นมีอนุภาคขนาดเล็ก ในทางกลับกันเครื่องจักรมีความต้องการพลังงานฮีเลียมสูงมาก หากขนาดไม่เพียงพอ จะทำให้พลังในเครื่องจักรขาดหายไป แร่ฮีเลียมสำหรับหุ่นยนต์มือใหม่จะต้องมีขนาดอย่างน้อยเท่ากำปั้น ในขณะที่แร่ฮีเลียมสำหรับหุ่นยนต์ระดับกลางจะต้องมีขนาดเท่าลูกฟุตบอล ฮีเลียมขนาดนี้มีอยู่ทั่วไปบนดาวเคราะห์ต้นกำเนิดก่อนบิ๊กแบง ดังนั้นจึงมีเครื่องจักรมากมายในสมัยนั้น แต่หลังจากบิ๊กแบงมีฮีเลียมขนาดนี้น้อยมากบนดาวเคราะห์ต้นกำเนิด สถานการณ์นี้จำกัดการผลิตเครื่องจักร นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมสาธารณรัฐนอร์สในปัจจุบันจึงมีเครื่องจักรเพียงไม่กี่ร้อยเครื่องแม้ว่าจะมีประชากร 1,000 ล้านคน มีกำลังแรงงานเพียงพอและค่อยๆฟื้นฟูอารยธรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของตน จำนวนกลไกระดับกลางน้อยกว่า 100 ในกรณีนี้ใครๆก็สามารถจินตนาการได้ว่ากลไกโล่ดาบนั้นล้ำค่าและหายากเพียงใด สำหรับตระกูลฮิลดาหุ่นยนต์โล่ดาบคือสิ่งที่สนับสนุนเพื่อความสืบเนื่องของครอบครัว และพวกมันคงใช้งานไม่ได้ง่ายๆ แต่ตอนนี้พวกเขาเสี่ยงที่จะปรากฏตัวในถิ่นทุรกันดาร แม้ว่ากลไกโล่ดาบจะแข็งแกร่งแต่ก็ไม่สามารถอยู่ยงคงกระพันได้ พวกเขาอยู่ในถิ่นทุรกันดารดินแดนของสิ่งมีชีวิตกัมมันตภาพรังสี รวมทั้งท้องฟ้าด้วย เรือรบของสาธารณรัฐนอร์สปฏิบัติตามเส้นทางที่ปลอดภัยที่วางแผนโดยแผนที่ดาวเทียมอย่างเคร่งครัดเมื่อบินในป่าและไม่กล้าเปลี่ยนเส้นทางตามต้องการ นี่เป็นการหลีกเลี่ยงสิ่งมีชีวิตที่มีกัมมันตภาพรังสีที่ทรงพลังอย่างยิ่งในท้องฟ้า หุ่นยนต์โล่ดาบของตระกูลฮิลดากำลังบินอยู่บนท้องฟ้าราวกับว่ามันกำลังค้นหาอะไรบางอย่าง มันไม่มีเส้นทางที่แน่นอนเลยถ้ามันพบกับสิ่งมีชีวิตที่มีกัมมันตภาพรังสีที่ทรงพลัง การต่อสู้ที่ไม่จำเป็นก็จะไม่ขาดไป หนิงซีพิงก้อนหินและกลั้นหายใจหลังจากที่เมชาบินไปไกลแล้วเขาก็ลุกขึ้นและเดินไปยังฐานที่มั่น เนื่องจากตระกูลฮิลดาได้ใช้เครื่องจักรโล่ดาบ จึงมีบางสิ่งที่สำคัญเกิดขึ้นในเมืองดาบโล่ เขาจำเป็นต้องค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้น ในเวลานี้มันไม่เหมาะที่จะฟาร์มมอนสเตอร์แบบสุ่มสี่สุ่มห้าในป่า กลับมาที่ฐานที่มั่นนาฬิกาข้อมืออัจฉริยะของนิ่ง SHI เชื่อมต่อกับเครือข่ายการสื่อสาร ครั้งแรกที่เขาเรียกว่าโอลี่ อย่างไรก็ตามโทรศัพท์ของเขาถูกปิดอยู่ เขาเริ่มเช็คข่าวออนไลน์ ทันทีที่เขาเข้าสู่ส่วนข่าวของซอสชิลซิตี้เขาเห็นพาดหัวข่าวว่าสีแดง คาเดียขานทายาทคนแรกของตระกูลฮิลดาถูกลอบสังหาร หนิงซีรีบคลิกไปที่มันเนื้อหาของรายงานค่อนข้างเรียบง่าย แต่มีข้อมูลมากมาย รายงานระบุว่าเมื่อคืนนี้กาดีขานถูกลอบสังหารโดยคนที่ไม่รู้จัก เมื่อเขาพบกับพลังลึกลับ มีข่าวว่าคนที่ฆ่าคาดีขานอาจเป็นบุคคลที่มีกัมมันตภาพรังสี และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกลไกโล่หนักที่กอเดียขานถืออยู่นั้นหายไปทันที ไม่เพียงแต่พวกเขาสูญเสียมันไปแต่ครอบครัวฮิลดายังสูญเสียการควบคุมเครื่องจักรบางส่วนด้วย ไม่น่าแปลกใจเลยที่ครอบครัวฮิลดาส่งหุ่นยนต์โล่ดาบออกไป มันเป็นสถานการณ์เร่งด่วน หนิงซีพึมพำกับตัวเอง ทายาทของครอบครัวเสียชีวิตแล้ว เครื่องจักรตัวหนึ่งหายไปสิ่งสำคัญคือเทคโนโลยีการควบคุมถูกถอดรหัส หากเราไม่พบความจริงครอบครัวฮิลดาคงจะนอนไม่หลับและกินอย่างสงบ เนื่องจากเมชามีขนาดใหญ่จึงไม่สะดวกในการพกพาเพื่อแก้ไขปัญหานี้ในไทเทเนียมโพเวลนักวิจัยได้ใช้เทคโนโลยีการพับเชิงพื้นที่เพื่อพับพื้นที่คงที่ซ้ำแล้วซ้ำอีกและจำกัดให้อยู่ในวัสดุพิเศษ เนื้อหานี้เรียกว่าการจำคุกมีความทนทานเป็นพิเศษและสามารถทนต่อการฉีกขาดของความผันผวนของพื้นที่ได้ นักวิจัยใช้อิมพริสันเป็นกุญแจซึ่งใช้ในการจัดเก็บกลไกที่ตรงกัน กุญแจประเภทนี้เรียกว่ากุญแจเครื่องจักรและเป็นสื่อกลางในการควบคุมเครื่องจักร ปรมาจารย์หุ่นกลถือกุญแจติดตัวไปด้วยและสามารถเรียกหุ่นมาต่อสู้ได้ตลอดเวลา โดยทั่วไปแล้วแม้ว่ากุญแจของเมชาจะถูกถอดออกไป ตราบใดที่เทคโนโลยีการควบคุมหลักของเมชาไม่ได้รับผลกระทบ ก็ไม่มีใครสามารถดึงเมชาออกจากคีย์เมชาหรือควบคุมมันได้ หากเทคโนโลยีควบคุมไม่สามารถถอดรหัสได้ กุญแจเครื่องจักรจะเป็นชิ้นส่วนของวัสดุโลหะแข็งและจะไม่มีประโยชน์ หลังจากที่กองกำลังศัตรูได้รับกุญแจกลแล้ว บางส่วนก็โหดเหี้ยมพอที่จะรักษาไว้และทำให้กำลังของอีกฝ่ายอ่อนลง แต่ส่วนใหญ่ก็เอาออกไปและเจรจากับอีกฝ่ายโดยหวังว่าอีกฝ่ายจะเสนอราคาที่น่าพอใจให้กับอีกฝ่ายแลกหุ่นยนต์ของพวกเขา แต่ตอนนี้เทคโนโลยีควบคุมหุ่นยนต์ของตระกูลฮิลดาถูกทำลาย ซึ่งหมายความว่าหุ่นยนต์ที่เหลืออีก 6 ตัวของตระกูลฮิลดาก็ไม่ปลอดภัยเช่นกัน การตายของกอดีขานไม่ใช่เรื่องใหญ่เขาเป็นเพียงทายาทมีทายาทหลายคนในครอบครัวแต่เทคโนโลยีถูกทำลายมันไม่ต่างจากดาบคมๆที่ห้อยอยู่เหนือหัวของตระกูลฮิลดา บทที่ 227 น้องชายอัจฉริยะ ตอนที่ 2 ในฐานะกองกำลังที่ทรงพลังที่สุดในซอสชิลซิตี้ตระกูลฮิลดาจะไม่นั่งนิ่งและรอความตายของพวกเขา การตอบโต้และการต่อสู้ที่รุนแรงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และเมืองดาบโล่จะตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายอย่างแน่นอน หนิงซีเกาหัว ฉันแค่อยากจะฆ่าสัตว์ประหลาดอย่างเงียบๆเพิ่มเลเวลและวิธีที่ดีที่สุดคือปลุกพรสวรรค์ ทำไมมันยากนักล่ะ สิ่งต่างๆเกิดขึ้นทีละอย่าง เมื่อเมืองดาบโล่เริ่มตกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย มันจะไม่ปลอดภัยสำหรับนิ่ง SHI ที่จะฟาร์มสัตว์ประหลาดในป่าเขาอาจได้รับบาดเจ็บโดยไม่ได้ตั้งใจจากเครื่องจักร เรือรบหรืออาวุธฮีเลียมอื่นๆ เมื่อเขาต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตที่มีกัมมันตภาพรังสี ยิ่งไปกว่านั้นนิ่ง SHI เพิ่งทำให้ตระกูลฮิลดาขุ่นเคืองและเครื่องจักรของตระกูลฮิลดาก็สูญเสียไปแม้ว่าในสายตาของครอบครัวฮิลดาความแข็งแกร่งของเขายังอ่อนแอและไม่มีข้อสงสัยมากนัก อย่างไรก็ตามอาจารย์ของเขาผู้เฒ่าหลีมีพลังมากและถึงกับข่มขู่คาเดียขานด้วยซ้ำ ดังนั้นเขาจึงสงสัยมาก แม้แต่นิ่ง SHI เองก็สงสัยว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นโดยโอลี่หรือไม่ ในฐานะลูกศิษย์ของเฒ่าหลีการค้นหาของหนิงซีโดยตระกูลฮิลดาคงจะเข้มข้นมากขึ้นอย่างแน่นอน ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยนิ่ง SHI วางแผนที่จะอยู่ในฐานที่มั่นก่อน เขาได้รับโทรศัพท์จากผู้เฒ่าหลี่ตอนเที่ยงวัน เสี่ยวหนิงเกิดอะไรขึ้น ท่านอาจารย์ตอนที่ข้ากำลังฝึกอยู่ในถิ่นทุรกันดารตอนนี้ ฉันเห็นหุ่นยนต์โล่ดาบของตระกูลฮิลดาบินอยู่ในถิ่นทุรกันดาร ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเลยอยากจะถามคุณ โทรศัพท์ของคุณเพิ่งปิดลงและฉันเพิ่งเห็นข่าวการลอบสังหารกอเดียข่านทางอินเทอร์เน็ต ผู้เฒ่าหลี่ไอที่ปลายอีกด้านของโทรศัพท์เพื่อกระแอม การตายของกอเดียข่านเกี่ยวข้องกับฉันจริงๆ แต่ไม่ต้องกังวลมันไม่เกี่ยวข้องกับคุณ ครอบครัวฮิลดาให้ความสนใจกับผู้คนที่มีกัมมันตภาพรังสี พวกเขาไม่มีเวลามาสนใจเรา แม้ว่านิ่ง SHI จะไม่ค่อยรู้เรื่องวิธีการทำของโอลี่มากนักแต่เขาก็สามารถทนต่อความเหงาในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าและกลายเป็นคนขายเนื้ออย่างเงียบๆได้อารมณ์และบุคลิกภาพของเขาไม่ควรเลวร้ายนัก หากผู้เฒ่าหลี่ลงมือเขาคงจะสอนเพียงบทเรียนให้กับตระกูลฮิลดาและสังหารสายเลือดหลักประกันไป2-3สายเพื่อเป็นการเตือนให้ตระกูลฮิลดาแสดงความแข็งแกร่งของเขา เขาจะไม่ฆ่ากาเดียข่านและปล้นเครื่องจักรอย่างแน่นอน ผู้เฒ่าหลี่เคยบอกว่าความสนใจของครอบครัวฮิลดาอยู่ที่คนที่มีกัมมันตภาพรังสี ดังนั้นการฆ่าคาเดียข่านและแย่งชิงหุ่นยนต์จึงควรกระทำโดยคนที่มีกัมมันตภาพรังสี เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของหนิงซี ดังนั้นเขาจึงต้องถามให้ชัดเจน หนิงซือถามตรงๆ อาจารย์กาเดียข่านตายได้อย่างไร ฉันจำเป็นต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้เฒ่าหลี่เงียบไปครู่หนึ่งแต่เขายังคงพูดว่า เสี่ยวหนิงด้วยสติปัญญาของคุณคุณควรจะสัมผัสได้ว่าฉันมีความเชื่อมโยงกับผู้คนที่มีกัมมันตภาพรังสี เพื่อบอกความจริงแก่คุณลี่ซิเจียผู้นำคนปัจจุบันของกัมมันตภาพรังสีคือลูกสาวของฉัน มันเป็นความลับที่ฉันเก็บมานานหลายปี คุณไม่สามารถบอกใครได้ฉันไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าหลี่ซื่อเจียมีพ่อค้าขายเนื้อเป็นพ่อ แม้ว่านิ่ง SHI จะคาดการไว้แล้วว่าตัวตนของโอลี่นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าลูกสาวของเขาจะเป็นผู้นำของ1 ใน 3กองกำลังหลักของสาธารณรัฐนอส อย่ากังวลอาจารย์ฉันจะเก็บความลับของคุณไว้แน่นอน เขาสัญญา หนิงซีรู้สึกประหลาดใจกับความสัมพันธ์ของเฒ่าหลี่ แต่เขาไม่เข้าใจความต่ำต้อยของเฒ่าหลี่ เขาไม่ได้คาดหวังว่าผู้เฒ่าหลี่จะคิดถึงอาชีพของเขาในฐานะคนขายเนื้อเพียงเล็กน้อยจนเขากังวลว่าอาชีพของเขาจะส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของลูกสาวของเขา เขาอาจเลือกที่จะเป็นคนขายเนื้อในตอนนั้นโดยศีลธรรมหรือคำสัญญาบางอย่าง นิ่ง SHI จะไม่ชักชวนโอลี่เช่นกันเขาคิดว่าอาชีพคนขายเนื้อไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะพูดคำไร้สาระเหล่านี้ เมื่อลูกสาวของฉันรู้เรื่องการโจมตีของหน่วยงูในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าหมายเลข15เธอก็โกรธมาก เธอเรียกหน่วยงูกลับมาทั้งหมดได้ และลงโทษพวกเขาด้วยการเฆี่ยนตีและกักขัง เธอกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของฉัน เธอจึงส่งลูกชายของเธอซึ่งเป็นหลานชายของฉัน หอยานหยินเฟยมาช่วยฉัน เมื่อพูดถึงลูกสาวและหลานชายน้ำเสียงของเฒ่าหลี่ก็อ่อนโยนมาก ฉันกำลังบอกคุณว่าหลานชายของฉันเป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ เขายังอายุไม่ถึง 18 ปีด้วยซ้ำแต่เขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเมชาอยู่แล้ว เขาควบคุมกลไกทางชีวเคมีที่ทรงพลังมาก ไม่เพียงแค่นั้นเขายังฉลาดมากอีกด้วยเขาสามารถเรียนรู้ทุกสิ่งได้ในเวลาอันสั้นและมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเทคโนโลยีเมชา เมื่อผู้เฒ่าหลี่พูดถึงหลานชายของเขา เขาก็กระตือรือร้นเป็นพิเศษเขาชมเขาต่อไปนานกว่า 10 นาทีและนิ่ง SHI ก็ฟังอย่างอดทน เขาบอกได้เลยว่าน่าจะเป็นยานยินเฟหลานชายของโอลี่ที่ทำเช่นนี้ ตามที่คาดไว้ผู้เฒ่าหลี่กล่าวในที่สุด หลังจากที่เซียวเฟยพบว่าคาเดียขานดูถูกฉันและแม้แต่ล่อลวงผู้คนที่มีกัมมันตภาพรังสีให้โจมตีเรา เขาก็สังหารคาเดียขานในช่วงเวลาแห่งแรงกระตุ้น เขายังแย่งชิงเครื่องจักรของเขาไปด้วย หลังจากที่ฉันรู้ฉันตระหนักว่าสิ่งต่างๆไม่ดีฉันจึงพาเซียวเฟยและวิ่งไปที่นิวสตาร์ซิตี้ข้ามคืน แม้ว่าเซียวเฟยจะสามารถถอดรหัสระบบควบคุมของเมชาโล่หนักได้และได้รับการควบคุมในระดับหนึ่ง เนื่องจากข้อจำกัดด้านเวลาเขาจึงไม่สามารถถอดรหัสแกนกลางที่ลึกที่สุดของเมชาได้ และระบบการวางตำแหน่งยังคงอยู่ที่นั่น ตระกูลฮิลดาได้ค้นพบแล้วว่าหุ่นยนต์เกราะหนักนั้นอยู่ในนิวสตาร์ซิตี้ผ่านระบบตำแหน่งของเมชา ในไม่ช้าพวกเขาจะไปที่นิวสตาร์ซิตี้ผ่านช่องทางอย่างเป็นทางการเพื่อเจรจา คุณก็ปลอดภัยแล้ว เหตุผลที่หุ่นยนต์โล่ดาบนั้นปรากฏตัวในถิ่นทุรกันดารก็เพื่อไล่ล่าเรา และในทางกลับกันก็เพื่อแสดงให้คนอื่นๆในเมืองเห็นถึงความแข็งแกร่งของตระกูลฮิลดา และเพื่อเตือนกองกำลังอื่นๆในเมืองดาบโล่ว่าครอบครัวฮิลดาไม่ควรล้อเล่นด้วย เมื่อได้ยินผู้เฒ่าหลี่พูดเช่นนั้น หนิงซีก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก นับตั้งแต่เขามาที่ไทเทเนียมโพเวิลด์ดูเหมือนไม่มีอะไรจะราบรื่นสำหรับเขา บทที่ 228 น้องชายอัจฉริยะ ตอนที่ 3 ด้วยความช่วยเหลือของผู้เฒ่าหลี่ ในที่สุดเขาก็ผ่านช่วงเริ่มต้นที่ยากที่สุดและเข้าสู่ขั้นตอนการพัฒนา สิ่งที่เขาต้องการตอนนี้คือเวลาในการสะสมความแข็งแกร่งและพัฒนา ผู้เฒ่าหลี่เม้มริมฝีปากไว้ที่ปลายอีกด้านของโทรศัพท์และพูดด้วยความเขินอายว่า เสี่ยวหนิงสมรรถภาพทางกายของคุณไม่แข็งแรงพอ ธาตุกัมมันตภาพรังสีในนิวสตาร์ซิตี้แรงเกินไป คุณจะไม่สามารถอยู่รอดได้ที่นี่ ฉันจะอยู่ที่นิวสตาร์ซิตี้ในอนาคต ดังนั้นคุณจะต้องเรียนรู้ทักษะของคนขายเนื้อด้วยตัวเอง อัศเจรี อัศเจรี หากมีสิ่งใดที่คุณไม่เข้าใจเราสามารถติดต่อกันทางไกลได้ หนิงซือคิดว่าผู้เฒ่าหลี่ต้องการอยู่ในนิวสตาร์ซิตี้เพื่อลูกสาวและหลานชายของเขา ดังนั้นเขาจึงพูดว่าท่านอาจารย์ท่านสามารถอาศัยอยู่ในนิวสตาร์ซิตี้อย่างสงบสุขและสนุกกับชีวิตการรวมตัวของครอบครัวได้ ผู้เฒ่าหลี่หัวเราะและพูดว่าฉันไม่ได้อยู่ในนิวสตาร์ซิตี้เพื่อลูกสาวของฉันฉันมาที่นี่เพื่อหลานชายของฉัน ให้ฉันบอกข่าวดีบางอย่างแก่คุณ คุณมีน้องชายแล้ว คุณรู้หรือไม่ หลานชายของฉันซึ่งเป็นอัจฉริยะหายากที่อายุไม่ถึง 18 ปีไม่ชอบหุ่นยนต์เลย เสี่ยวเฟยไม่ชอบพึ่งพากองกำลังภายนอก เขากระตือรือร้นที่จะเสริมสร้างร่างกายของเขาเอง ในนิวสตาร์ซิตี้เขาได้พัฒนาชุดวิธีการใช้ธาตุรังสีเพื่อเสริมสร้างร่างกายของเขา แต่ผลที่ได้มีจำกัด เพื่อที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกายของเขา เขาต้องการเรียนรู้ทักษะคนขายเนื้อจริงๆ ฉันไม่เห็นด้วยกับมันในตอนแรกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องจักรที่ดี แต่เขาอยากเป็นคนขายเนื้อเขาบ้าเหรอ อย่างไรก็ตามภายใต้คำวิงวอนอันไม่มีที่สิ้นสุดของเขา ฉันก็ยอมแพ้ ฉันรู้สึกว่ามรดกของคนขายเนื้อวันเบลดไม่สามารถส่งต่อให้คุณและฉันได้ หากเกิดอะไรขึ้นกับเราวันเบลดจะหายไป ลูกศิษย์เพิ่มเติมคือประกันพิเศษ และฉันได้ตรวจสอบแล้วพรสวรรค์ของเสี่ยวเฟยในฐานะคนขายเนื้อนั้นไม่น้อยไปกว่าเป่าติงบรรพบุรุษของเรา เขาจะนำอาชีพพ่อค้าเนื้อไปสู่จุดสูงสุดอย่างแน่นอน ความเร็วในการพูดของโอลี่นั้นรวดเร็วและเร่าร้อนแม้แต่นิ่ง SHI ก็ยังรู้สึกถึงความตื่นเต้นของเขาทางโทรศัพท์ เสี่ยวหนิงฉันต้องซื่อสัตย์กับคุณ หลังจากรับเสี่ยวเฟยเป็นลูกศิษย์ของฉันแล้ว พลังงานทั้งหมดของฉันจะถูกถ่ายโอนไปยังเสี่ยวเฟย ฉันเคยตรวจสอบคุณมาก่อนแล้วและความถนัดของคุณในฐานะคนขายเนื้อก็คล้ายกับของฉันจริงๆ นักสู้แบบดั้งเดิมอย่างเราให้ความสำคัญกับความถนัดของเรามากกว่าผู้เชี่ยวชาญด้านเมชา ด้วยความสามารถของคุณการพัฒนาอาชีพพ่อค้าเนื้อจะเหมือนกับของฉัน อย่างไรก็ตามเสี่ยวเฟยแตกต่างออกไปเขาอาจมีความหวังจริงๆที่จะบรรลุความฝันสูงสุดของนักสู้แบบดั้งเดิม ซึ่งก็คือการต่อสู้กับหุ่นยนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดด้วยร่างกายของเขา เมื่อเผชิญหน้ากับความซื่อสัตย์ของเท่าหลี่ หนิงซีก็เข้าใจดีมาก ความปรารถนาอันยาวนานของโอลี่คือการส่งต่ออาชีพคนขายเนื้อวันเบลตตอนนี้มีอัจฉริยะคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น และกำลังขอร้องให้เขาเรียนรู้เทคนิคการแล่เนื้อ อัจฉริยะคนนี้คือหลานชายของเขา เป็นไปไม่ได้ที่ผู้เฒ่าหลี่จะไม่ยอมรับ ยิ่งไปกว่านั้นมีกฎเกณฑ์หนึ่งในนิกายศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิมมาโดยตลอด ซึ่งก็คือการมุ่งเน้นทรัพยากรทั้งหมดเพื่อฝึกฝนพรสวรรค์ที่มีความสามารถมากที่สุด พรสวรรค์ของยานยินเฟนั้นดีกว่าของเขาและโอลี่จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อฝึกฝนเขา ทางเลือกนี้ไม่ใช่ปัญหา ยิ่งไปกว่านั้นผู้เฒ่าหลี่ไม่ได้ปิดบังมันและบอกความคิดของเขากับหนิงซีโดยตรง เขาเปิดกว้างกับนิ่ง SHI มาก หนิงซีมีความสุขมากจริงๆกับการเลือกของเฒ่าหลี่ หนิงซีมีความลับมากมายและเขาไม่ต้องการให้เฒ่าหลี่จับตามอง นี่จะดีกว่าผู้เฒ่าหลี่จะมุ่งเน้นไปที่การเลี้ยงดูหลานชายของเขา และหนิงซีจะมีอิสระมากขึ้น ในอีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์ผู้เฒ่าหลี่เห็นว่าหนิงซือไม่ได้พูดเป็นเวลานาน และคิดผิดว่าลูกศิษย์ของเขาโกรธและหดหู่เล็กน้อย ดังนั้นเขาจึงปลอบโยนเขา เสี่ยวหนิงคุณสามารถเรียนรู้อาชีพของคนขายเนื้อได้ ฉันจะให้เทคนิคสำคัญแก่คุณอาจารย์จะชี้ทางให้คุณแต่การฝึกฝนขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ยังขึ้นอยู่กับความพยายามของคุณเอง หากคุณมีคำถามใดๆคุณสามารถโทรหาฉันได้ทางวิดีโอ แล้วฉันจะให้คำแนะนำทางไกลแก่คุณ โดยส่วนตัวแล้วฉันขอแนะนำให้คุณมุ่งเน้นไปที่การเรียนรู้ทักษะของปรมาจารย์ด้านเมชา ความฝันของฉันในตอนนั้นคือการเป็นปรมาจารย์ด้านเครื่องจักรที่สามารถครองจักรวาลได้ ผู้เฒ่าหลี่บ่นอยู่นานขณะที่หนิงซีฟังอย่างเงียบๆเขารู้สึกได้ว่าเฒ่าหลี่รู้สึกตื่นเต้นอย่างมากหลังจากได้พบกับหลานชายของเขา หนิงซีรู้สึกขอบคุณผู้เฒ่าหลี่มันเป็นความช่วยเหลือของเขาที่ทำให้นิ่ง SHI สามารถผ่านช่วงสามเณรที่ยากลำบากที่สุดได้ เมื่อเห็นว่าผู้เฒ่าหลี่ได้พบบ้านที่ดีและพบผู้สืบทอดคนโปรดของเขา หนิงซีก็มีความสุขมากเช่นกัน ทั้งสองคุยกันสักพักก่อนจะวางสายไป หนิงซีอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจระบบเกมใช้ความพยายามอย่างมากในการเลือกสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าหมายเลข15ของซอสชิลซิตี้เป็นจุดเริ่มต้นของอวตารของเกม สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าไม่เพียงแต่มีนิโก้เท่านั้นแต่ยังรวมถึงโอลี่ผู้มีภูมิหลังที่ซับซ้อนอีกด้วย หนิงซีบอกตัวเองว่าสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าหมายเลข15ยังมีความลับมากมายที่เขาไม่รู้ หลังจากโทรคุยกับผู้เฒ่าหลี่หนิงซีก็เข้าใจรายละเอียดในเรื่องนี้ เมื่อรู้ว่าเขาไม่ใช่เป้าหมายของตระกูลฮิลดาเขาก็โล่งใจ หลังจากกินอะไรบางอย่างอย่างสบายๆหนิงซีก็หยิบมีดแล่เนื้อขึ้นมาอีกครั้งและเดินเข้าไปในป่าระดับหนึ่งต่อไปเขาจะเพิ่มระดับที่นี่อย่างรวดเร็วและปรับปรุงความแข็งแกร่งของเขา บทที่ 229 การแข่งขันระดับโลกกำลังจะเริ่มต้น ตอนที่ 1 หลังจากการต่อสู้ชีวิตและความตายในตอนเช้า โชคของนิ่ง SHI ก็ดีขึ้น ในช่วงบ่ายเขาได้พบกับกวางสามเขาสี่ตัวที่อยู่ตามลำพัง ฆ่าสิ่งมีชีวิตที่มีกัมมันตภาพรังสีระดับหนึ่งกวางเขาสามเขาได้รับคะแนนประสบการณ์ 2,000 คะแนน อัศเจรีอัศเจรี อาชีพคนขายเนื้อได้รับการอัปเกรดเป็นระดับ 13 เศษ0ส่วน20,000 ร่างกายบวก1คะแนนทักษะบวก1คะแนนศักยภาพบวก1ความดื้อรั้นโดยกำเนิด สีน้ำเงิน ได้รับการอัปเกรดเป็นความดื้อรั้น ทอง ความดื้อรั้น ทอง ความดื้อรั้นไม่ใช่แค่ร่างกายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความตั้งใจด้วย เพิ่มการป้องกันและต้านทาน debuff ของร่างกายอย่างมาก และเพิ่มการตัดสินความตั้งใจอย่างมาก แม้จะอยู่ในสภาพได้รับบาดเจ็บทางร่างกาย เจตจำนงยังคงสามารถรักษาความชัดเจนและออกแรงส่วนใหญ่ของร่างกายได้ หมายเหตุ การกัดกร่อนของธาตุรังสีเป็นหนึ่งในสถานะลบ เมื่อความสามารถด้านความดื้อรั้นของเขาได้รับการอัปเกรดเป็นทอง หนิงชีก็ใช้มีดแล่เนื้อแหย่แขนของเขา ทำให้เกิดเสียงตัดโลหะที่เจาะหู คลื่นแห่งการป้องกันนี้ได้รับการปรับปรุงอย่างมาก หลังจากเพิ่มเลเวลเป็นระดับ 13 และกินแก่นเนื้อ 9 ลูกร่างกายของนิ่ง SHI ก็มาถึง 22.09 คะแนน คะแนนศักยภาพของเขาถึง 7 คะแนนและยังคงสะสมอยู่ เพิ่มคะแนนทักษะ 2 คะแนนให้กับเทคนิคชีวภาพของเขา ใช้ 2 แต้มทักษะเพื่อเพิ่มระดับเทคนิคทางชีวเคมีของคุณเป็นระดับ 4 คุณได้รับคุณลักษณะแบบระเบิดหอลายจุด เมื่อย่อยสลายซากศพของสิ่งมีชีวิต มีความเป็นไปได้ที่มันจะ drop แก่นเนื้อถึง 3-5 เท่า เมื่อเห็นลักษณะของเทคนิคทางชีวเคมีระดับ 4 หนิงซีก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง แม้ว่าการบริโภคแก่นเนื้อในแต่ละครั้งไม่ได้เพิ่มร่างกายของเขามากนัก แต่ก็ยังมีการปรับปรุงที่ดีเมื่อสะสม ตอนนี้เขามีพลังระเบิดหลายครั้ง ตราบใดที่เขาโชคดีเพียงพอการเติบโตของร่างกายของเขาก็จะเร็วขึ้น เทคนิคทางชีวเคมีนั้นทรงพลังจริงๆ หนิงซีมองดูท้องฟ้าพระอาทิตย์อัสดงยังคงส่องแสงอยู่ เขาต้องรีบไป หลังจากค้นหาในป่ามาได้สักระยะหนึ่ง เขาก็เห็นกวางสามเขาสามตัวรวมตัวกัน หนิงซีไม่ได้ล่าถอยนอกจากนี้เขายังต้องการทดสอบพลังป้องกันของพรสวรรค์โดยกำเนิดที่ดื้อรั้นสีทองของเขา ดังนั้นเขาจึงรีบพุ่งไปข้างหน้าโดยตรง เมื่อร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ความแข็งแกร่งของนิ่ง SHI ก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และความเสียหายของมีดเขียงในมือของเขาที่มีต่อกวางเอลสามเขาก็สูงขึ้นเรื่อยๆ ในอดีตจะต้องตัดมากกว่า 10 ครั้งเพื่อตัดท้องของกวางสามเขา ตอนนี้เขามักจะใช้มีดแทง2หรือ3ครั้งที่ท้องจนทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส หนิงซือใช้ร่างกายที่ยืดหยุ่นและฝีเท้าของเขาเพื่อหลบและเคลื่อนที่ไปมาระหว่างกวางเอลสามเขาทั้ง3ตัว เขาจะแทงพวกมันเป็นครั้งคราวแม้ว่าเขาจะถูกกวางสามเขาโจมตีเป็นครั้งคราวก็ตาม มันยังถูกขัดขวางด้วยการป้องกันอันแข็งแกร่งของเขา การต่อสู้ดำเนินไปนานกว่า 10 นาที หนิงซือต่อสู้กับ 3 ตัวและสังหารกวางเอลสามเขาไป 3 ตัว ได้รับคะแนนประสบการณ์ 6,000 คะแนน หนิงซือวัดพลังการต่อสู้ของเขาในใจและรู้สึกว่าตอนนี้เขาสามารถต่อสู้อย่างใกล้ชิดกับสิ่งมีชีวิตกัมมันตภาพรังสีระดับ 2 ได้แม้ว่าเขาจะชนะไม่ได้แต่เขาก็ยังหลบหนีได้ ผลลัพธ์ที่เฉพาะเจาะจงอาจขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของพวกเขา ด้วยวิธีนี้ระดับอันตรายของนิ่ง SHI ในป่ารังสีระดับหนึ่งจึงลดลงอย่างมากสิ่งมีชีวิตกัมมันตรังสีระดับ 2 จะปรากฏเป็นครั้งคราวในป่ารังสีระดับหนึ่งแต่สิ่งมีชีวิตกัมมันตภาพรังสีระดับ 3 ไม่ค่อยพบเห็น เพื่อให้สามารถต้านทานสิ่งมีชีวิตกัมมันตภาพรังสีระดับ 2 ได้นิ่ง SHI จึงสามารถป้องกันตัวเองในป่ารังสีระดับหนึ่งได้ ดูเหมือนว่าฉันไม่รีบร้อนที่จะกลับไปยังฐานที่มั่นแม้ว่าจะมืดก็ตาม ขณะที่หนิงซือกำลังคิดระบบเกมก็ส่งข้อความแจ้งเตือนเช่นกัน คุณต้องการใช้เทคนิคทางชีวเคมีระดับ 4 เพื่อย่อยสลายซากศพของกวางเอลสามเขาหรือไม่ คำแนะนำ เทคนิคทางชีวเคมีระดับ 4 สามารถสลายสิ่งมีชีวิตกัมมันตภาพรังสีระดับหนึ่งได้อย่างสมบูรณ์และมีความเป็นไปได้ที่จะกระตุ้นให้เกิดการระเบิดหลายครั้ง ใช่ไม่ใช่ หนิงซีเลือกใช่ ร่างของกวางสามเขาที่อยู่บนพื้นนั้นพร่ามัวในขณะที่มันถูกแยกย่อยออกเป็นชิ้นเนื้อและเลือด สลายตัวสำเร็จได้รับเนื้อเยลลี่ระดับหนึ่งจำนวน 10 ปอนด์เขาสีดำของกวางสามเขา1อันและแก่นเนื้อของกวางสามเขา1ส่วน หนิงซือใช้เทคนิคทางชีวเคมีอีกครั้งโดยไม่ได้กระตุ้นลักษณะพิเศษขององค์การระเบิดหลายครั้งและสลายร่างของกวางสามเขาตัวที่2 ถึงกระนั้นเขาได้รับแก่นเนื้อเพียงส่วนเดียวเท่านั้น ยังไม่ได้กระตุ้นลักษณะการระเบิดหอลายจุด ดูเหมือนนะว่าความน่าจะเป็นของลักษณะการระเบิดหอลายจุดนี้ไม่สูงนัก หนิงซีหมดความหวังไปแล้วเขาได้ชำแหละกวางสามเขาตัวสุดท้ายแล้ว แต่เขาก็ต้องประหลาดใจมาก สลายตัวสำเร็จและกระตุ้นลักษณะการระเบิดหอลายจุด คุณได้รับเนื้อเยลลี่ระดับหนึ่งจำนวน 9 ปอนด์เขาสีดำจากกวางสามเขา1อันและสารสกัดกวางสามเขา5ส่วน การระเบิดของโชคนี้ไม่เพียงแต่กระตุ้นลักษณะการระเบิดหลายครั้ง แต่ยังกระตุ้นมันถึง 5 ครั้งอีกด้วย แก่นเนื้อมีทั้งหมด 7 ส่วนหนิงซือกินมันทั้งหมดและร่างกายของเขาเพิ่มขึ้นเป็น 22.16 พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วและทัศนวิสัยในป่าก็ต่ำมาก แต่หนิงซีก็ไม่จากไป เขาหลีกเลี่ยงการต่อสู้ในตอนกลางคืนเมื่อวันก่อนเพราะเขาไม่แข็งแกร่งพอ ตอนนี้เมื่อเขาแข็งแกร่งขึ้นแล้ว เขาควรเรียนรู้ที่จะต่อสู้ในเวลากลางคืน การต่อสู้ในสถานการณ์ที่วิสัยทัศน์ของเขาถูกจำกัดสามารถฝึกการรับรู้และสัญชาตญาณการต่อสู้ของนิ่ง SHI ได้จึงปลุกความสามารถทางกายภาพให้ตื่นขึ้น หนิงซีเดินเบาๆในตอนกลางคืนกลั้นลมหายใจและเดินผ่านป่า หนิงซีได้พบกับกวางเอลสามเขาสองตัวที่รวมตัวกันเป็นครั้งแรก หลังจากฆ่าพวกเขาแล้วเขาได้รับแก่นเนื้อ4ชิ้นจากนั้นเขาก็วิ่งเข้าไปหาฝูงกวางเอลและหลบหนีไปอย่างเสียใจ พวกเขาทั้งหมดเผชิญหน้ากันอย่างกระทันหัน โชคดีที่สิ่งมีชีวิตที่มีกัมมันตภาพรังสีมีความรุนแรงและไม่รู้ว่าจะวิ่งหนีอย่างไร มิฉะนั้นด้วยการมองเห็นในเวลากลางคืน เขาคงจะประมาทมากเกือบตลอดเวลาและไม่สามารถได้อะไรเลย หลังจากคุ้นเคยกับมันมาระยะหนึ่งแล้ว หนิงซือก็ค่อยๆเรียนรู้ที่จะตัดสินว่ามีสิ่งมีชีวิตที่มีกัมมันตภาพรังสีอยู่ตรงหน้าเขาหรือไม่ รวมถึงขนาดและจำนวนสิ่งมีชีวิตที่มีกัมมันตภาพรังสี ขึ้นอยู่กับลักษณะเช่นกลิ่นของสิ่งมีชีวิตและการตกลงมาของหญ้า เขาไม่เพียงแค่พึ่งพาวิสัยทัศน์ของเขาเท่านั้น การปรับปรุงเหล่านี้ช่วยให้นิ่ง SHI หลีกเลี่ยงการแอบโจมตีของหมาป่าตาสีเขียว นี่คือหมาป่าตาเขียวตัวเดียวมันซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้และยากต่อการตรวจจับด้วยตาเปล่า ถ้าไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่านิ่ง SHI ได้กลิ่นเหม็นของหมาป่าตาสีเขียว เขาคงถูกมันกัดจากด้านหลัง